โอ้ย พี่น้องเอ้ย ผู้รับเหมารายใหญ่ครับพี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งครับ โอ้โห คลิปนี้ก็มาเป็นกำลังใจนะครับ ให้เพื่อนๆ ที่ทำงานตากฝนครับพี่น้องครับ โอ้ย เดมาอีกแล้วครับผม นี่ครับ ดูครับพี่น้องครับ แต่ละคนครับ บรรยากาศนะครับ ฝนรินครับ ผู้รับเหมารายใหญ่มาครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube ครับผม ไร้สังกัดดังซึ้งครับ ดูฮะ แต่ละคนแต่ละท่านครับผมนะครับ นี่เลยครับ ความลำบากนะครับ ของการทำงานเนาะ นะ เราไม่รู้จะว่ายังไงแล้วครับ ด้วยความที่แต่ละคนแต่ละท่านนะครับ ต้องมีหน้าที่นะครับ ก็ต้องสู้กันไปครับ โอ้ เป็นช่วงหน้าฝนนะครับพี่น้อง มันก็ทำงานด้วยความลำบากนะครับ ไม่ว่าจะอาชีพไหนครับ ถ้าเป็นช่วงเวลาลุยฝนอย่างนี้ก็ลำบากครับพี่น้อง ทำงานด้วยความลำบากแหละนะครับ ก็เอาใจช่วยสู้ๆ ทุกท่านครับผม ฝั่งโน้นก็ ต้องรีบลงนะครับฝั่งนี้เห็นไหมครับ แต่ละคนแต่ละท่านก็ไม่ใช่ว่าเขาจะอยู่เฉยนะ ถึงแม้ฝนจะตกก็จริงนะครับแต่การทำงานของทีมงานเมืองตะลุงผักสดนี่ถือว่าคุณภาพมากนะครับ ก็คือ แบบไม่ย่อท้อต่อการทำงานนะครับไม่ย่อท้อต่อ หน้าที่ นะครับ เราสามารถที่จะ ลุยงาน ได้ นะครับไม่ว่าจะฝนตก แดดออก หรือว่า น้ำท่วมนะ ก็ เรียกว่าเอาใจช่วยกันนะครับช่วงนี้ครับ มันเป็นหน้าที่ของการทำงาน เป็นความรับผิดชอบต่อหน้าที่ของเจ้าของเองนะครับ ถ้านะครับหยุดได้ไหม สำหรับรถที่มาแล้วจะรอให้ฝนหยุดตกได้ไหม มันคงเป็นไปไม่ได้เนาะเพราะว่าเราก็ไม่อาจจะรู้ว่าฝนมันจะหยุดตกหรือเปล่าหรือว่าจะตกไปเรื่อยๆนะครับ นะเราไม่อาจจะรู้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วก็ต้องลงลุยฝนไปเรื่อยๆครับพี่น้อง จนกว่าจะเสร็จ นะครับก็เอาใจช่วยครับผมนะครับเอาใจช่วย แต่ละคนแต่ละท่านครับ ทีมงานเมืองตะลุงผักสดนะครับขอให้ ทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านนี่ อดใจนะครับ สู้ๆนะครับ การทำงานของทีมงานนี้ก็ถือว่า ต้องช่วยเหลือกันนะฮะ เดี๋ยวเราพามาดูที่ร้านกันบ้างครับที่ พื้นที่ที่เรา เอาวางของนะครับ นี่เลย ครับ นี่ครับ ตรงที่เราวางของขายกันช่วงนี้ ตกเต็มเลย นะครับ ของที่เราวางก็ประมาณนี้ก็คือของอะไรไม่ขึ้นมาเท่าไหร่นะครับ ยังไม่ขึ้นมาเท่าไหร่ครับพี่น้อง นี่ด้านบนครับผมด้านบนร้านที่ เราขายกันครับ ก็จะมีหลากหลายอย่างนะครับ เราอยู่ด้านบนก็ยังมีหลังคาที่ปิดบังไว้ด้วยนะครับ แต่คนที่ทำงานอยู่ด้านล่างนี่มีแต่เปียกกับเปียกครับผม โอเคครับสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับผมเจอกันคลิปหน้าครับ